ปลาป่วยเกิดจากน้ำเราคุณภาพไม่ดี ถ้าน้ำเราดีปลาเราก็ไม่ป่วย ป้องกันไว้ก่อน พอฝนตกป้องกันเลย หรือว่าพอรู้ว่าจะเป็นหน้าฝนให้หว่านล่วงหน้าก่อนเลย ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ปัญหาหลักๆของคนเลี้ยงปลาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปลากระชัง หรือว่าปลาในบ่อ หรือว่าบ่อดิน ปลาน็อกน้ำโดยกระทันหัน คือพอฝนตกหนัก ปลามันปรับตัวไม่ทัน อุณหภูมิในน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว มันทำให้ปลาน็อกน้ำสูญเสีย เราใช้โอราหว่านให้ทั่วบ่อเลย เพื่อที่จะปรับสภาพน้ำให้ค่าน้ำค่า pH ในน้ำเป็นปกติ เรื่องออกซิเจนในน้ำเนี่ยโอราช่วยเรื่องน้ำหนืด น้ำเปลี่ยนสภาพโดยฉับพลันเนี่ยโอราก็จะปรับสภาพน้ำให้มีค่า pH เป็นกลาง เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์น้ำทุกชนิด แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ไม่ใช่ว่าปลาป่วยแล้วเราจะไปซื้อยาให้ เราจะค่อยเอายามาลง อันนี้เราป้องกันก่อนเกิดเหตุ